ดูเข้าครับ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากครับ ลงทุน50 บาทนะครับกุ้งที่ผมได้เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ กุ้งนะครับ กุ้ง เยอะไหมครับ อันนี้กุ้งเข้าเต็มเลยครับ เยอะไหมครับ ปลานี่ผมให้น้องเขานะครับ เมื่อกี้ที่ว่าตกได้ทั้งหมดนะเข้าเยอะมากครับดูครับ นี่ขนาด10 อันนะครับ ประมาณ3 กิโลอะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนเช้าผมทำที่ดักกุ้งให้ทุกๆท่านได้เอาไปใช้อยู่นะครับสำหรับทุกๆท่านที่ว่าช่วยกันอุดหนุนและก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆออเดอร์นะครับอันนั้นคือที่ดักกุ้งนะครับ ประมาณ100 กว่าชิ้นครับ130 กว่าชิ้นก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับทุกๆออเดอร์ครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหยื่อชุดใหม่ครับ ที่ผมกำลังทำให้อยู่นะครับ ผมพยายามเร่งให้เต็มที่ครับ ไม่ต้องกลัวตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะครับ อันนี้ก็ เที่ยงคืนจะครึ่งแล้วครับผมเที่ยงคืน 20แล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์มากนะครับ ที่ช่วยกันอุดหนุนและก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ ผมจะไปทดลองดักกุ้งให้ดูนะครับ ว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพเนี่ย ดักได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ผลงานที่ได้จะได้สักประมาณไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ที่ดักก็มีขายนะครับเหยื่อก็มีจำหน่ายนะครับ สามารถสั่งกันได้นะครับ ผมบอกให้เลยว่า ที่ไหนมีตัวได้ชัวร์100%ครับเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามครับผม วันนี้ก็มาส่งอาหารแล้วก็ที่ดักเหมือนเคยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆออเดอร์มากนะครับ ที่ช่วยกันอุดหนุนและก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ ว่าผมจะไปดักกุ้งที่ไหนนะครับ แล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ติดตามครับผม รอรับสินค้ากันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองดักกุ้งให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะใช้เหยื่อผม1ห่อนะครับ1ห่อเลยครับ1ห่อเพียวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดักให้ดู10อันนะครับ เหยื่อนี้สามารถดักได้8 ถึง 10อันนะครับ ปกติผมจะดัก8อันครับ แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะดักให้ดู10อันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองดักให้ดูนะครับ ว่าเหยื่อนี้สามารถดักกุ้งได้จำนวนเยอะแค่ไหน แล้วดักก้อนเล็กๆเนี่ยครับก้อนขนาดไข่ไก่ ดักได้จำนวนตัวจะเยอะไหมแค่นั้นแหละครับ ผมอยากจะมาทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดักให้ดู10อันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับถ้าใครสนใจสามารถสั่งได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ จะมี2สูตรนะครับ อันนี้สูตรหมักนะครับ แล้วก็อันนี้สูตรหอม ทั้ง2สูตรนี้เข้าดีครับ ผมบอกให้เลยว่าเข้าดีมาก ที่ดักกุ้งก็มีจำหน่ายนะครับ สนใจสามารถสั่งกันได้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ วิธีแกะเหยื่อนะครับ ตรงนี้มันจะมีรอยขาดอยู่นะครับ สามารถแกะได้เลยนะครับ แล้วก็เทใส่ครับ วิธีผสมเหยื่อนี่ง่ายมากครับ ผมบอกให้เลย หลังจากนั้นก็เอาน้ำในสระนะครับ หรือว่าเอาน้ำดื่มน้ำอะไรพวกนี้ครับจะเอาน้ำคลอรีนนะครับ ก็ใส่ได้เลยครับ ใส่ให้มันพอประมาณนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับแบบนี้ครับ ให้มันสามารถปั้นเป็นก้อนได้ครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ได้แล้วครับ เราก็สามารถปั้นเป็นก้อนได้เลย เดี๋ยวผมจะปั้นให้ดูสัก10ก้อนนะครับ ดูนะครับว่าก้อนขนาดไหนเนี่ยก้อนขนาดนี้ครับ ก้อนขนาดไข่ไก่นะครับ เสร็จแล้วจะได้เป็นก้อนลักษณะนี้นะครับ10ก้อนนะครับ เห็นไหม1ห่อได้10ก้อนนะครับ ผมจะเอาหินนะครับ หินประมาณก้อนเท่าหัวแม่โป้งนะครับ เวลาดักนะครับ ดักนานๆนะครับ 4-5 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ใช้ตาข่ายผ้านะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าใครสั่งที่ดักไปนี่ผมจะแถมไปให้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเอาเหยื่อนะครับ ขนาดก้อนเท่าไข่ไก่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่หินลงไปก้อนหนึ่งนะครับ ตกแล้วครับ <laughs> เนี่ยครับจะได้แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เอาเชือกก็ได้หรือว่ายางก็ได้ครับ ถ้าของผมเนี่ยผมจะใช้ยางวงครับ ผมว่ามันสะดวกด้วย แล้วก็รัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะรัด3เส้นนะครับ ยางนะ มันจะอยู่เกือบถึงพื้นครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่ลักษณะเนี้ยครับ แล้วก็เอาไป เกี่ยวในตาข่ายให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ผมบอกให้เลยว่า10ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ ดักกุ้งเข้าดีหรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ เหยื่อนี้สามารถดักได้ประมาณ3รอบนะครับ ถ้ามันไม่ละลายน้ำหมดนะครับ ผมบอกให้เลยว่าคุ้มแม่ครับ ลงทุนแค่50 บาท ดักได้3รอบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า1ห่อดักได้กุ้งกี่กิโลครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม วิธีการดักของผมนะครับ เหยื่อนี่ผมจะผูกประมาณนี้นะครับ ให้ห้อยอยู่ระดับ เกือบถึงพื้นนะครับ ประมาณห่างจากพื้นประมาณเนี่ยครับ ประมาณสัก3ข้อครับ3ข้อนิ้วมือ2ข้อประมาณ2ข้อนิ้วมือครับ เนี่ยประมาณ2ข้อนิ้วมือนะครับ แล้วก็เวลาดักนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการดัก ดักกุ้งนี่ไม่ใช่ว่าคุณจะไปโยนตรงไหนก็เข้านะครับ โยนตรงไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับ ไปถึงคุณวางนะครับ วางเสร็จปั๊บคุณแกว่งอาหารนิดนึงนะครับ แกว่งแบบนี้นะครับ แกว่งเสร็จแล้วก็ กุ้งมันจะได้กลิ่นอาหารแล้วมันก็จะเข้าเยอะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการดักเล็กๆน้อยๆนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ก็เป็นนั้นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาดูผลงานกันนะครับผมมาก็เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกันนะครับตามครับผม ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ ดีขนาดไหน ตามครับผม ลมแรงมากเลยนะครับวันนี้สุดยอดครับโอ้โห น่าจะตกหนักอีกครับวันนี้ <laughs> โอเคครับผม ผมก็นั่งตกเบ็ดอยู่นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันดีกว่านะครับ ฝนตกครับเมื่อกี้ฝนตกครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานอันแรกกันนะครับ โอ้โห ฝนตกแบบกว่าจะแรงได้ครับเนี่ยแรงแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผลงานอันแรกของเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพลงทุนแค่50 บาท ผมดักไว้10อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าได้กุ้งกี่กิโลนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับตามครับผม เหยื่อยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ดูกุ้งที่เข้าครับ เยอะไหมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับฝนตกด้วยแหละครับ ค่ำเลยครับผม ฝนตก ถ้าฝนไม่ตกนี้ เละครับอันนี้ก็เละครับดูครับดูเข้าครับ กุ้งล้วนๆครับ เยอะไหมครับ สั่งกันได้นะครับเดี๋ยวดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันครับผม เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดูอันนี้เข้าครับ ลงทุน50 บาทนะครับดูครับ กุ้งที่ผมได้เยอะไหมครับ <laughs> เยอะมากนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เยอะไหมครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันครับผม ดูเข้าครับ นี่ขนาดผมใส่เหยื่อน้อยนะครับอันละนิดอันละนิดเหยื่อยังเหลืออยู่เลยไหมครับ เยอะไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เยอะไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับถ้าฝนไม่ตกได้ดูตั้งนานแล้วครับฝนตกอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับ โอเคครับผม อันนี้เข้าเต็มเลยครับ กุ้งนะครับกุ้ง โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เยอะไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ลื่นครับ อันนี้ ปลาซิวกับกุ้งเข้าเต็มเลยนะครับดู เยอะไหมครับ เยอะมากครับอันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เป็นไงบ้างครับเข้าเยอะไหมอุดหนุนกันได้นะครับครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้กุ้งเข้าเต็มเลยครับ ผมทำให้ดูขนาดนี้นี่อุดหนุนกันได้นะครับผมบอกให้เลย เยอะไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ผมลองให้ดูนะครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดู2อันสุดท้ายกันนะครับอันนี้แล้วก็อันด้านในนะครับผมดักติดๆกันเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนนะครับ ถ้าเข้าเยอะอุดหนุนกันได้นะครับ
อันนี้ติดเต็มเลยครับผม
กุ้งเข้าเต็มอันนี้ ก็เข้าเยอะครับเข้าเยอะตั้ง2อันเลยนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับเยอะไหมครับ แล้วก็อันนี้ เห็นไหมครับเยอะไหมครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูผลงานรวมกันนะครับติดตามครับผม เข้าเยอะมาก ปลานี่ผมให้น้องเขานะครับเมื่อกี้ที่ว่าตกได้ทั้งหมดนะ น้องเขาหล่อไหมครับเนี่ย หล่อไหมครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูผลงานรวมกันที่บ้านดีกว่านะครับเพราะว่าค่ำแล้วนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะนะครับลงทุนแค่50 บาทนะครับดัก10อันนี้เข้าโอ้โหผมบอกให้เลยครับ เดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันนะครับติดตามนะครับได้ไหมครับ โอเคนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนี่เข้าดีมากนะครับสามารถสั่งไปใช้กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดักผมก็มีจำหน่ายให้นะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนี่ผมจะวางจำหน่ายในเพจผมนะครับหากินถิ่นบ้านเรานะครับ Sky Fishing แล้วก็สั่งผ่าน Shopee ก็ได้ครับ Lazada ก็ได้ครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับพอละ50 บาทเท่านั้นนะครับสนใจสามารถสั่งกันได้นะครับแต่ก็ที่ดักก็มีจำหน่ายให้นะครับผมจำหน่ายอันละ100นะครับผมจะเอามาแต่งช่องทางเข้าไว้ก่อนนะครับอย่างสวยผมบอกให้เลยนะครับว่าเอาที่ดักที่ว่าผมแต่งช่องทางเข้าไว้อย่างสวยนะครับเอาไปดักพร้อมเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนมีตัวนะครับผมบอกให้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ในการเข้ามันจะสูงขึ้นครับมันจะเข้ามากขึ้นครับและเข้าดีด้วยครับเพราะว่าช่องทางเข้ามันจะสวยครับสามารถสั่งกันได้นะครับที่ดักนี้ผมจะจำหน่ายอันละ100นะครับสามารถสั่งกันได้1 ถึง 8 อันผมคิดค่าส่ง50 บาทครับ9 ถึง 15 อันผมคิดค่าส่ง100แต่ผมจะแถมอาหารให้1ห่อนะครับสนใจสามารถสั่งกันได้นะครับผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะมากเข้าเยอะมากครับดูครับดูผลงานที่ได้ครับ ผมบอกให้เลยว่านี่ขนาด10 อันนะครับประมาณ3 กิโลครับเยอะไหมครับผลงานที่ได้นี่ผมบอกให้เลยว่าผมทำให้ดูขนาดนี้ไม่สั่งไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับ ทำอาหารเป็นเมนูอะไรนะครับทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ติดตามนะครับ เยี่ยมไหมครับ โอเคนะครับวันนี้ค่ำแล้วนะครับฝนตก ตามนะครับ